ประหยัดพลังงานให้บ้านคุณการทำให้บ้านของเราประหยัดพลังงานไม่ใช่เรื่องยากไปดูกันว่ามีวิธีใดบ้างวิธีที่1ปลูกต้นไม้ช่วยบ้านประหยัดพลังงานร่มเงาของต้นไม้จะช่วยลดความร้อนไอน้ำจากต้นไม้ช่วยให้อากาศร,บรอบๆบ้านเย็นสบายและปลูกหญ้าคลุมดินช่วยลดความร้อนเข้าสู่ตัวบ้านวิธีที่2ติดกันศาสตร์คุณค่าที่เจ้าของบ้านควรรู้ กันสาดจะช่วยบังแสงแดดลดความร้อนจากแสงอาทิตย์เข้าสู่ตัวบ้านได้อย่างดีวิธีที่ 3. ติดฉนวนกันความร้อนให้บ้านฉนวนกันความร้อนคือวัสดุที่กั้นความร้อนส่งผลให้บ้านเย็นสบายลงทุนติดเพิ่มรับรองว่าคุ้มวิธีที่4รีดผ้าไม่ให้เปลืองไฟทำไงดีรีดผ้าต่อนหนึ่งครั้งควรรีดหลายๆชุดและรีดผ้าบางก่อน ไม่พรมน้ำชุ่มจนเกินไปเพราะจะเสียความร้อนในการรีดมากขึ้นอย่าลืมถอดปลั๊กก่อนรีดเสร็จ3-4นาทีทุกครั้งเพราะความร้อนที่ยังมีอยู่รีดผ้าชนาิดได้อีกหลายผืนวิธีที่5อาบน้ำอุ่นแบบอุ่นกระเป๋าคอยตรวจอย่าให้มีน้ำรั่วจ,จากฝักบัวเพราะจะทำให้เครื่องทำงานโดยเปล่าประโยชน์ปรับความแรงน้ำระดับปานกลางก็พอใช้เครื่องทำน้ำอุ่นเฉพาะวันที่อากาศหนาว วิธีที่6เป่าผมยุคนี้ต้องประหยัดพลังงานเลือกที่เป่าผมที่มีขนาดพอเหมาะกับการใช้งานเช็ดผมให้หมาดๆก่อนได้แต่งทรงถ้าแค่เป่าผมให้แห้งใช้ลมเย็นประหยัดกว่าวิธีที่7ตู้เย็นชื่นใจค่าไฟก็ลดควรตั้งตู้เย็นห่างจากผนังนอย่างน้อย15ซนติเมตรอย่าแช่ของจนแน่นความเย็นจะไม่หมุนเวียน ไม่ควรเปิดตู้เย็นค้างไว้นานๆมันละลายน้ำแข็งอยู่เสมอและไม่ควรนำอาหารร้อนแช่ทันทีวิธีที่8รู้ไว้ก่อนติดแอร์เลือกใช้แอร์ระบบอินเวอร์เตอร์และมีฉลากประหยัดไฟเบอร์5ตรวจดูไม่ให้มีช่องให้อากาศร้อนภายนอกเข้าสู่ภายในห้องในห้องนอนไม่ควรติดพัดลมระบายอากาศ8วิธีง่ายๆเพียงเท่านี้บ้านคุณก็ประหยัดพลังงานแล้ว ส่งผลให้ค่าไฟฟ้าลดลงสบายเงินในกระเป๋าลองไปทําดูนะคะสุดท้ายอย่าลืมเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์5ด้วยนะคะและนี่คือสาระดีๆจากกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน